สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาเนี่ย เราจะมาเรียนในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ที่มีผลต่อสุขภาพนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราค้างไว้ที่ไมโครเวฟเนาะที่มันเป็นเทคโนโลยีที่มัน เกี่ยวกับสุขภาพเรานะครับ ทีนี้เรามาดู ในเรื่องของ เทคโนโลยี ความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ ที่มีผลต่อสุขภาพเรานะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า มีอะไรบ้างเนาะ ก่อนที่เราจะไปดูว่า มีความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์มันมีกี่อย่างเนาะเรามาดูความหมายของมันกันก่อนนะครับ ความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์นะครับ หมายถึงการนำเทคโนโลยีไปใช้ในทางการแพทย์ การรักษาพยาบาล หรือการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ เพื่อให้เกิดความสะดวกปลอดภัยง่ายต่อการรักษาและวินิจฉัยโรคอย่างถูกต้องแม่นยำ ลดความเสี่ยงต่ออันตรายถึงแก่ชีวิต และทำให้มนุษย์เนี่ยมีอายุยืนยาวเพิ่มขึ้นนะครับ เช่น การวินิจฉัยโรคหรืออาการบาดเจ็บด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ตรวจสอบอวัยวะภายในร่างกายของมนุษย์นะครับ หรือการผลิตอินซูลินสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ การรักษาโรคโดยการ ผ่าตัดด้วยเลเซอร์นะครับ การใช้อวัยวะเทียมอาทิเช่นพวก ไตเทียมหัวใจเทียม แล้วก็ เพื่อช่วยรักษาบำบัดเมื่ออวัยวะเดิมเนี่ยมันเสื่อมสภาพไปเหมือนยืดได้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ พวก ความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ต่างๆเนาะ ความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ที่มีผลต่อสุขภาพนะครับ เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มีผลต่อมนุษย์เนี่ยเช่นการตรวจโรค การรักษาพยาบาล การป้องกันโรคในปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่งเสริมและเป็นการคิดค้นเพื่ออำนวยความสะดวกและง่ายต่อการรักษาโรคให้ได้ง่ายที่สุดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการคิดค้นเพื่อรักษาโดยตรงหรือโดยอ้อมนะครับทำให้มนุษย์มีทางเลือกในการรักษามากขึ้น เครื่องมือหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ก้าวหน้ามากขึ้นนะครับ มีการรักษาด้วยวิธีใหม่ๆ การวินิจฉัยโรคง่ายขึ้น ถูกต้องแม่นยำนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงต่ออันตรายถึงแก่ชีวิต เช่น เครื่องมือตรวจวัดการทำงานของหัวใจ การรักษาโรคมะเร็งด้วยการใช้เข็มสอดผ่านผิวหนังเข้าไปทำลายก้อนมะเร็งนะครับ ด้วยคลื่นเนาะ โดยอาศัยการอัลตราซาวด์หรือเอ็กซเรย์นะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์ในการหาตำแหน่งก้อนมะเร็งนั่นเองนะครับ เมื่อเทคโนโลยีมันดูง่ายและเข้าถึงง่ายมากขึ้นเนี่ย ผู้บริโภคเนี่ยก็จะหันมาสนใจดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเราเงี้ย เมื่อเราเห็นว่าเทคโนโลยีมัน ตรวจง่ายหรือว่าดูแล้วรักษาง่ายขึ้น เราก็อยากจะไปรักษาหรือไปตรวจสุขภาพประจำปีมากขึ้นนะครับ การตรวจอย่างยกตัวอย่างการตรวจหามะเร็งในระยะแรกก็ตื่นตัวมากขึ้นเนาะ เทคโนโลยีด้านการแพทย์เนี่ยก็นำเข้ามาใช้ในการรักษาทำให้ลดอัตราความเสี่ยงต่อการสูญเสียนะครับ แต่ถ้าใช้เทคโนโลยีในทางที่มันผิดเนี่ย ขาดความรับผิดชอบต่อชีวิตก็ทำให้เกิดผลเสียได้เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของตัวอย่างความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ที่มีผลต่อวัยรุ่นนะครับ อันดับแรกนะครับ อันนี้เรา เห็นได้บ่อยครั้งเนาะคือการจัดฟันนะครับ การจัดฟันนะครับเป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ได้รับความนิยมโดยเฉพาะวัยรุ่นนะครับที่ต้องการจัดฟันให้เป็นระเบียบสวยงามและทำให้ใบหน้าเนี่ยเรียวเล็กลงเนาะ เดี๋ยวดูข้อดีข้อเสียกันเนาะข้อดีนะครับการจัดฟันเนี่ยทำให้ฟันเนี่ยชิดเรียงเป็นระเบียบส่งผลให้บดเคี้ยวอาหารได้ดีนะครับ 2. ช่วยป้องกันการเกิดโรคปริทันหรือเหงือกอักเสบนะครับ 3. ทำให้ฟันเรียงตัวสวยงามเป็นการเสริมสร้างบุคลิกภาพและเพิ่มความมั่นใจให้แก่ตัวผู้ดัดเองเนาะ 4. การมีฟันเรียงเป็นระเบียบเนี่ยทำให้ ออกเสียงพูดจาได้อย่างชัดเจนขึ้นนะครับ เมื่อกี้เป็นข้อดีไปแล้วเนาะ เรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียที่สำคัญเลยของคนที่ จัดฟันมาเนาะ 1เลยคือการทำความสะอาดนะครับ สามารถทำได้ยากขึ้นนะครับ หากดูแลรักษาความสะอาดช่องปากและฟันได้ไม่ดีนะครับ จะทำให้ฟันเนี่ยผุและเหงือกอักเสบได้ง่ายขึ้นนะครับ 2. มีอาการบาดเจ็บจากการเคลื่อนตัวของฟัน ฟันเนี่ยมันถูกยึดโยงเข้าไปเนาะ มันก็เลยเกิดการเคลื่อนตัวเพื่อจะให้เข้าที่นะครับ มันก็จะมีการบาดเจ็บนะครับ 3. มีอาการปวดข้อต่อขากรรไกรนะครับ ระหว่างการจัดฟันนะครับ เกิดจากฟันเคลื่อนตัวไปตำแหน่งที่ ไม่เหมาะสมต่อการบดเคี้ยวเนาะ 4. อาการแพ้สารประกอบในเครื่องมือพวกนิกเกิลนะครับ แต่ว่าพวกในข้อ4เนี่ยจะพบได้น้อยมากนะครับ การจัดฟันเนี่ยเป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ได้รับความนิยมและกลายเป็นแฟชั่นในหมู่วัยรุ่นนะครับจนมีการเลียนแบบ โดยการนำเหล็กจัดฟันที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยออกมาจำหน่ายในราคาถูกนะครับเพื่อนำไปใช้เนี่ยจะเกิดอันตรายได้นะครับ หรือที่เราเรียกว่าจัดฟันแบบปลอมนั่นแหละเนาะไม่แพงนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะครับเพราะว่า ส่งผลเสียแน่นอนเนาะไม่มีผลดีและรวมไปถึงไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยนะครับมีแต่ผลที่จะตามมาในแง่ของแง่ลบทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเชิดจะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับข้อดีแล้วกันเนาะของการจัดฟันแล้วกันนะเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับเดี๋ยวลองรับชมดูเนาะ
7 ข้อดีของการจัดฟัน 1. แก้ไขปัญหาโครงสร้างฟันให้เรียงตัวสวยงาม 2. ช่วยด้านสุขภาพของเหงือกและฟัน เพราะแปรงฟันได้สะอาดและทั่วถึงขึ้น ลดการเกิดฟันผุ เหงือกอักเสบ 3. รักษาอาการสบฟันให้เป็นปกติ 4. เพิ่มความสามารถในการบดเคี้ยวอาหารได้ดีขึ้น 5. ป้องกันการเกิดการสึกหรอ การบาดเจ็บของฟัน ที่เกิดจากรูปแบบฟันที่ผิดปกติ 6. ทำให้ยิ้มสวย เสริมบุคลิกภาพให้มั่นใจขึ้น 7. ปรับปรุงการพูดให้ชัดขึ้น ในผู้ที่มีปัญหาฟันห่าง และนี่ก็คือ 7 ข้อดีของการจัดฟัน สำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพฟันและสนใจที่จะจัดฟัน สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.caredental.clinic นะคะ
ครับก็จบไปแล้วเนาะมันเป็นข้อดีของการจัดฟันนะครับส่วนข้อเสียเนี่ย มันก็จะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่มีผลเสียเนี่ยมันจะเกิดจากการที่ไปดัดฟันแบบเถื่อนเนาะหรือว่าของปลอมนะครับ ส่วนข้อเสียต่างๆก็อย่างที่เชอบอกไปเนาะทำความสะอาดได้ยากนะครับแล้วก็มีการเจ็บจากการเคลื่อนตัวนะครับแล้วก็มีการปวดเล็กน้อยเนาะ โอเคครับต่อไปนะครับจะเป็นการ ใช้คอนแทคเลนส์คอนแทคเลนส์นี่เป็นส่วนใหญ่นะครับ จะรู้จักกันเนาะ คอนแทคเลนส์นะครับ เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับที่มีการคิดค้นมาเพื่อแก้ไขสายตาที่ผิดปกตินะครับมีลักษณะเป็นแผ่นพลาสติกบางรูปวงกลมนะครับที่มีความโค้งจำเพาะนะครับ ออกแบบมาเพื่อใช้วางบนกระจกตานะครับ ภาวะแทรกซ้อนหรือผลข้างเคียงนะครับจากการใส่คอนแทคเลนส์ เช่นโรคตาแห้ง เยื่อบุตาหรือกระจกตาอักเสบนะครับจากการแพ้คอนแทคเลนส์หรือกระจกตาบวมขุ่นหรือมีเส้นเลือด ผิดปกติที่กระจกตาจากการที่กระจกตาเนี่ยขาดออกซิเจน และที่รุนแรงที่สุดคือการติดเชื้อที่กระจกตานะครับซึ่งอาจจะลุกลามเข้าไปภายในลูกตาอาจจะทำให้ตาบอดได้เลยเนาะตาบอดถาวรเลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับ ผู้ที่ควรหลีกเลี่ยงการใช้คอนแทคเลนส์เลยเนี่ยได้แก่พวกผู้ป่วยโรคภูมิแพ้ที่ตาผู้ที่ทำงานอยู่ในบริเวณที่มีฝุ่นละอองเนี่ยครับควรหลีกเลี่ยงทั้งสิ้นเนาะ คอนแทคเลนส์นะครับในวัยรุ่นเนี่ย จะนิยมใส่ Big Eye กันเนาะที่เราเห็นได้บ่อยๆนะครับ Big Eye เพื่อให้ ดวงตาเนี่ยดูโตขึ้นนะครับซึ่งได้รับกระแสนิยมจากพวกศิลปินต่างชาตินั่นเองนะครับ ซึ่งปัญหาสำคัญจากการใช้คอนแทคเลนส์นะครับคือการใช้คอนแทคเลนส์ชนิด Big Eye นี่แหละครับเพื่อแก้ปัญหา สายตาหรือเพื่อความสวยงามนะครับซึ่งคอนแทคเลนส์ชนิดนี้เนี่ยมีสีที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ราคาไม่สูงนะครับ และสามารถหาซื้อได้ง่ายนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นคอนแทคเลนส์ที่ไม่ได้รับ รองเนาะว่ามีความปลอดภัยและผู้ใช้เนี่ยมักเลือกซื้อโดยไม่ทราบถึงขนาดความโค้งและ คอนแทคเลนส์ที่เหมาะสมกับกระจกตาของตนเองนะครับ ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดเชื้อที่กระจกตาซึ่งอันตรายมากๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู คลิปวิดีโอสั้นๆเนาะเกี่ยวกับ การใช้คอนแทคเลนส์นะครับ ซึ่งเป็นการสอนใส่คอนแทคเลนส์ให้ถูกวิธีแล้วก็ วิธีการคัดเลือกให้คอนแทคเลนส์ที่ ดูมีคุณภาพนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยเนาะ
การใส่คอนแทคเลนส์มีประโยชน์มากมายครับ แต่การใส่คอนแทคเลนส์ที่ไม่ถูกวิธีนั้น ก็อาจจะทำให้เกิดความผิดปกติของดวงตา จนถึงขั้นทำให้ตาบอดได้ครับ คอนแทคเลนส์เนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น 3 ชนิด ชนิดแรกเลยคือชนิดแข็งฮะ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะทำจากวัสดุคล้ายๆแก้ว เราจะไม่ค่อยนิยมใช้ละ เพราะว่ามีความแข็งแล้วก็ใส่แล้วจะเคืองตามาก ชนิดที่ 2 ที่นิยมใช้นี่ก็จะเป็นชนิดนิ่ม ซึ่งทำจากวัสดุเป็นพวกโพลิเมอร์ เป็นพลาสติกที่มีคุณสมบัติพิเศษ คือสามารถที่จะทำให้น้ำซึมผ่านได้ ออกซิเจนซึมผ่านได้ แต่ข้อเสียคือจะมีการเกาะของพวกเชื้อโรค หรือว่าไขมันโปรตีนได้ง่ายนะครับ ส่วนชนิดที่ 3 เป็นชนิดกึ่งแข็งกึ่งนิ่ม ซึ่งปัจจุบันก็ไม่นิยมใช้มากนักฮะ เพราะว่าใส่แล้วจะเคือง แต่ว่าดูแลรักษาได้ง่ายนะครับ และสามารถแก้สายตาเอียงได้เยอะครับ สำหรับคอนแทคเลนส์ที่มีราคาถูกอาจจะต้องพิจารณาว่าทำไมถึงถูกด้วยนะหนึ่งคือมาจากแหล่งผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานฮะ ถ้าเป็นแหล่งผลิตที่มาตรฐานในประเทศยุโรปอเมริกาเนี่ยใส่แล้วไม่ค่อยเคืองตาเนี่ยก็จะมีราคาแพงหน่อยถ้าเป็นสารผลิตซึ่งทำให้มีการซับน้ำน้อยออกซิเจนซึมผ่านคอนแทคเลนส์ได้น้อยเนี่ยจะมีคุณภาพต่ำแล้วก็ราคาก็จะถูกและนอกจากนี้เนี่ยอาจจะมีการเกาะของเชื้อโรคหรือว่าไขมันโปรตีนได้ง่ายฮะถ้าเกิดว่าเราใส่คอนแทคเลนส์ที่ไม่มีคุณภาพครับก็มีโอกาสที่จะเกิดความผิดปกติกับดวงตาได้ง่ายกว่าคอนแทคเลนส์ที่มีคุณภาพสูง ปัญหาเบื้องต้นของการใส่คอนแทคเลนส์เป็นระยะเวลานานเนี่ยก็จะเป็นการคันเคืองตาอาจจะมีตาแดงเล็กน้อยรองลงมานะฮะก็คือเรื่องของภาวะตาแห้ง เนื่องจากว่าคอนแทคเลนส์เนี่ยจะซึมซับเอาน้ำตาของเราเข้าไปนะครับบางคนก็ใช้หยอดน้ำตาเทียมก็อาจจะพอแล้วภาวะต่อมาของการใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยก็คืออาจจะทำให้เกิดภาวะภูมิแพ้ของเยื่อบุตาซึ่งถ้าเกิดว่าเราพลิกเปลือกตาดูเนี่ยจะเห็นว่าภายใต้เยื่อบุตาเนี่ยจะมีเป็นตุ่มใสๆคล้ายๆกำมะหยี่เลยนะครับซึ่งนี้เป็นข้อบ่งชี้ว่าใส่คอนแทคเลนส์มานานแต่บางคนฮะคอนแทคเลนส์เนี่ยจะทำให้เกิดความผิดปกติของกระจกตาด้านบนได้ซึ่งนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการระคายเคืองการกดทับของคอนแทคเลนส์แล้วถ้าเกิดว่าการใส่คอนแทคเลนส์ใส่แล้วนอนไม่ถอดออกเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะขาดออกซิเจนของกระจกตาฮะกระจกตาก็จะบวมแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดแผลของกระจกตาได้เมื่อไหร่ก็ตามที่มีแผลของกระจกตาเนี่ยครับก็ทำให้เกิดภาวะตาบอดครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถหยุดยั้งการติดเชื้อนั้นได้ครับอาจจะต้องถึงขนาดต้องควักลูกตาออกเลยนะครับ ข้อที่ 1 แนะนำให้ใส่คอนแทคเลนส์ในจำนวนชั่วโมงต่อวันให้น้อยที่สุดเช่นถ้าเกิดว่าเราจะใส่ไปนอกบ้านพอเรากลับมาเข้าที่บ้านแล้วก็ควรจะถอดคอนแทคเลนส์และเปลี่ยนเป็นการใส่แว่น เพราะว่าถ้าจำนวนชั่วโมงของการใส่คอนแทคเลนส์น้อยเนี่ยกระจกตาก็จะได้รับออกซิเจนในปริมาณที่มากขึ้นกว่าตอนที่เราใส่คอนแทคเลนส์ 2. ไม่ควรใส่คอนแทคเลนส์แล้วนอนครับเพราะว่าช่วงที่เรานอนเนี่ยออกซิเจนจะซึมผ่านเข้าไปที่ดวงตาของเราได้น้อยลงอีกบางคนเนี่ยตื่นมาตอนเช้าจะตาแดงมากเนื่องจากว่ากระจกตาขาดออกซิเจนครับ 3 ฮะต้องมีการทำความสะอาดคอนแทคเลนส์ที่เหมาะสมด้วยคอนแทคเลนส์โดยทั่วไปเราก็ควรจะใช้แล้วทิ้งตามกำหนดด้วยเพราะว่าอาจจะทำให้มีเชื้อโรคเนี่ยเกาะอยู่ได้คอนแทคเลนส์ที่ใช้รายสัปดาห์ราย 2 เดือนหรือรายเดือนฮะจะต้องมีน้ำยาในการขัดถูอย่างเหมาะสมจะต้องล้างนะครับถูคอนแทคเลนส์ข้างละ 10 ครั้งบางคนเนี่ยใส่คอนแทคเลนส์แล้วเอาน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์เนี่ยเข้าไปล้างในตาซึ่งนี่ไม่ถูกต้องเลยนะครับ
ครับก็จากในคลิปนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีโทษมากมายเลยเนาะการใส่คอนแทคเลนส์ที่ไม่ได้คุณภาพหรือว่า เราก็ควรที่จะเลือกหาคอนแทคเลนส์ในรูปแบบที่ถูกต้องแล้วก็ตามคำแนะนำของแพทย์ที่เขาพูดมาเมื่อกี้นะครับ อันสุดท้ายแล้วนะครับ เทคโนโลยี AI ความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่มีผลต่อวัยรุ่นนะครับคือ การทำศัลยกรรมนะครับ การทำศัลยกรรมเสริมความงามและแก้ไขความพิการนี่คือเลือกเต็มๆเนาะ การทำศัลยกรรมนะครับเป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่นิยมกันอย่างแพร่หลายโดยเฉพาะการทำศัลยกรรมเสริมความงามอาทิเช่น การลบแผลเป็นกรีดตา2ชั้นเสริมจมูกเสริมคางตัดกราม นะครับทำหน้าเรียวนี่ฮิตเลยเนาะฉีดปากให้อวบอิ่มหรือผ่าตัดปากบางเสริมหน้าอกอันนี้ก็นิยมนะครับซึ่งแนวโน้มในการทำศัลยกรรมเนี่ยมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะในยุคสมัยนี้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับไม่เว้นแม้กระทั่งวัยรุ่นชายที่หันมาให้ความสนใจในเรื่องนี้มากนะครับ การทำศัลยกรรมนะครับทำให้ต้องปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตจากที่เคยเล่นกีฬาผาดโผนหรือทำกิจกรรมที่ต้องออกกำลังกายมากก็ต้องหลีกเลี่ยงไปเนาะโดยเฉพาะคนที่เสริมจมูกนะครับเพราะกลัวว่าจมูกเนี่ยจะได้รับความกระทบกระเทือนนะครับ และที่สำคัญเลยต้องหมั่นสังเกตนะครับบริเวณที่ทำการผ่าตัดทำศัลยกรรมมาเนาะว่ามีความผิดปกติอะไรไหม นะครับร่างกายโดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมีความสวยงามอยู่แล้วนะครับ การทำศัลยกรรมเนี่ยจึงควรทำเพื่อแก้ไขความพิการเท่านั้นเนาะ สำหรับวัยรุ่นนะครับที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีเนี่ยการทำศัลยกรรมเนี่ยจะต้องได้รับการยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้ปกครองก่อนเนาะไม่เช่นนั้นเนี่ยแพทย์จะไม่สามารถผ่าตัดให้ได้ เนื่องจากผิดบัญญัติแพทยสภานะครับดังนั้นเนี่ย ก่อนทำศัลยกรรมเนี่ยควรปรึกษาผู้ปกครองหรือเพื่อขอความเห็นความชอบก่อนเนาะควรไปคุยกับผู้ปกครองก่อนให้เรียบร้อยนะครับ วัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่มีความสดใสสวยงามตามธรรมชาตินะครับซึ่งไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้เมื่อผ่านช่วงวัยนี้ไปนะครับวัยรุ่นจึงควรพอใจกับความงามนี้ ไม่รีบร้อนทำศัลยกรรมตามกระแสนิยมควรรอให้เป็น ผู้ใหญ่และมีวุฒิภาวะมากเพียงพอที่จะรู้จักคิดไตร่ตรองและตัดสินใจให้รอบคอบนะครับประกอบกับมีความพร้อมด้านการเงินนะหากยังไม่พร้อมในสิ่งที่ตนมีและเป็นอยู่เนี่ย เมื่อนั้นเนี่ยค่อยทำศัลยกรรมก็ยังไม่สายนะครับก็รอให้เราพร้อม มากกว่านี้เนาะในตอนนี้ก็ยังน่ารักแบบเด็กๆนะครับก็ยัง ให้ยังไม่ถึงเวลาเนาะให้โตกว่านี้แล้วกันนะครับค่อยทำโอเคเนาะ เดี๋ยวจะมีคลิปสั้นๆเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมที่ จะเรียกได้ว่าเหมือนผิดพลาดก็ได้เนาะเดี๋ยวลองไปรับชมกันนะครับ
อ่ะมาดูเรื่องนี้หน่อยเตรียมมาให้คุณรังสีมาโดยเฉพาะเลย
อะไรอีก
เรื่องของความสวยความงามนะครับ หลายคนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง อยากจะสวยเพิ่มขึ้นก็ไปปรึกษาแพทย์ใช่ไหมครับ แต่ต้องบอกว่าพอไปปรึกษาแพทย์ปุ๊บ เวลาทำศัลยกรรมไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนจะมากจะน้อยมาพร้อมกับดวงจริง ๆ บางทีถ้าเกิดไปเจอแจ็คพอตเนี่ยอาจจะเหมือนกับสาวจีนคนนี้ เธอมาโวยกับสื่อท้องถิ่นครับบอกว่าไปศัลยกรรมรอบล่าสุดทำให้เธอกลายเป็นคนหน้าบึ้งแบบถาวรเลยครับ
อืม
นี่หน้าปกติครับคุณผู้ชม
ครับ
ก็น่ารักอยู่นะ
หน้าปกติของเธอ อ้าว คุณมองเธอน่ารักเหรอฮะ
ใช่
แต่เธอมองว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกคิ้วขมวดตลอดเวลา แล้วก็หน้าเนี่ยบึ้งบึ้งแบบเนี้ยตลอดเวลาเลยเนี่ย
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ยิ้มหน้าจะดูดุๆใช่ไหมคะ
เออคล้าย คล้าย
เป็นแบบนี้ตลอดเวลาครับ
อา
ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่เธอเนี่ยไปทำ
เออๆ
facelift มาที่คลินิกในเมืองหางโจวนะครับคุณผู้ชม สาวคนนี้ไม่บอกชื่อบอกแค่นามสกุลไว้แซ่เซียครับ อายุไม่เยอะนะฮะคุณผู้ชมดูแล้วเนี่ยเธอก็อยู่ในวัยที่รักสวยรักงาม มาร้องเรียนกับสื่อรอบนี้บอกว่าไปทำฟิลเลอร์ที่หน้ามา ก่อนหน้านี้เธอไปทำคลินิกรอบนี้มาก่อนหน้านี้แล้วคือไปทำจมูกมาเธอบอกว่าทำจมูกมาเนี่ยจมูกเธอสวยกว่าเดิมอีกครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจไปทำรอบ 2 พอไปทำรอบ 2 เนี่ย ใครที่เคยเข้าคลินิกความงามก็จะทราบขั้นตอนดี คุณจะเจอกับ Beauty Consultant ก่อน ใช่ไหมฮะ
ก็จะมีคนแนะนำว่าเฮ้ย
ให้คำปรึกษา
ทำอันนี้ไหมคะเติมอันนั้นหน่อยไหม
ถ้าทำอันนี้คู่กับอันนี้จะให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ทีนี้เธอตั้งใจจะไปทำส่วนอื่นๆ
ค่ะ
เพิ่มเติมนะครับ พนักงานที่เป็นคนให้คำปรึกษาเนี่ยก็บอกว่าควรจะฉีดฟิลเลอร์ที่แก้มเพิ่มขึ้นด้วย
อืม
เพื่อจะให้ผลลัพธ์ออกมา เธอดูสวยใสน่ารัก ปรากฏเธอก็ตกลงทำไป ศัลยกรรมทั้งหมดเนี่ยทั้งใช้เข็มไม่ใช้เข็ม ลงมีดไม่ลงมีด รวมกันทั้งหมดที่เธอทำไปกับคลินิกแห่งนี้ หมดไป100,000ฮะ
อื้อฮือ
หมดไป100,000 แต่ว่าผลลัพธ์ครั้งล่าสุดเธอบอกเธอไม่พอใจเลย พอเติมฟิลเลอร์เข้าไปปุ๊บนะครับ ใบหน้าที่มันออกมาผ่านไป 2 สัปดาห์แล้ว มันยังไม่เข้าที่แล้วเธอรู้สึกว่าเธอหน้าบึ้งตลอดเวลาเลย คนอื่นก็ทักว่าเธอทำไมหน้าบึ้งแบบนี้ตลอดเวลาครับ ก็เลยไปโวยกับสื่อทีนี้เนี่ยก็พูดทางเดียวไม่ได้ ต้องถามทางฝั่งคลินิกด้วย ก็มีโฆษกของคลินิกเนี่ยเขาออกมาบอกว่าที่เธอหน้าบึ้งแบบนี้มันเป็นผลที่เกิดจากการจิ้มเข็มฟิลเลอร์เข้าไป แล้วยังบวมอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอพักหนึ่งให้มันหายบวมก่อน หน้าเธอก็จะเริ่มเข้าที่แล้วก็กลับมาสวยอย่างที่เธอต้องการ แต่เธอบอกว่าไม่อะไม่ เธอรู้สึกว่ามันจะไม่บวมน้อยลงไปกว่านี้แล้ว นี่คือหน้าของเธอเป็นแบบเนี้ย คือบึ้งแบบเนี้ยแบบถาวร
คือหน้าเหมือนสงสัยอะคิ้วชนกันใช่ไหมคะ
ขมวดตลอดเวลาเลยนะฮะ ทางคลินิกบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ 1 เดือน ถ้า 1 เดือนแล้วเนี่ยพร้อมที่จะทำให้ใหม่
ค่ะ
แต่เธอบอกว่าไม่เอาแล้ว
อืม
ไม่อยากทำแล้วนะครับ คลินิกเสนอทำศัลยกรรมให้ฟรีส่วนอื่นๆด้วยเธอก็บอกไม่เอาแล้วฮะ สุดท้ายเรื่องนี้ยังไม่ยุตินะครับคือจะต้อง
ครับ
อืม
มีการฟ้องร้องดำเนินคดีกันต่อไป เพราะว่าเธอบอกว่าคลินิกแห่งนี้เนี่ยทำให้เธอหน้าดูขี้สงสัยแล้วก็ดูบึ้งตลอดเวลาเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปจบที่ไหน แต่เชื่อว่าเคสนี้อาจจะไม่ใช่เคสสุดท้ายอย่างแน่นอน
แล้วคือจะไม่ทำอีกแล้วเหรอ
จะทำน่าจะต้องแก้อีกแต่ขอไปแก้ที่อื่น
ทำที่อื่นแทน
เออ
อ๋อ
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลากล้องซูมมาถ้าเกิดว่าเห็นดิฉันบึ้งเหมือนกัน
ใช่
<chuckles>
ไม่ว่าจะเป็นรอยตรงนี้รอยตรงนี้ขอให้รู้ว่าไม่ใช่ความผิดหมอ
เลยไหม เออ
เริ่มแก่ไม่ต้องซูมพอแล้ว
เออซูมเข้าไปเยอะๆเลย
<laughs> พอแล้วค่ะ
ครับ
ติดตามข่าวด่วนแบบฉับไวทันทีและรายการดีๆจากอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 และต้องไม่ลืมกด Subscribe ไว้นะคะ
จากในคลิปนะครับก็จะเห็นได้ว่าแม้ผู้ที่ตัดสินใจทำศัลยกรรมแล้วเนี่ยจะปรึกษาทางด้านของแพทย์ที่เขาเรียกว่า คนให้คำแนะนำเนี่ยที่หรือที่เขาเรียกกันว่า beauty consultant เนาะ ที่เขาคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับว่าเราจะทำส่วนไหนเพิ่มส่วนไหนดีนะครับ ก็แม้จะปรึกษาแล้วเนี่ยในบางครั้งเนี่ย มันก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นแล้วการจะทำศัลยกรรมในแต่ละครั้งเนี่ยควรตัดสินใจให้ถี่ถ้วน จริงๆเนาะ ให้คิดให้รอบคอบนะครับ ครับก็ในวันนี้เนาะสรุปได้ว่า ความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์เนี่ยที่มีผลต่อสุขภาพเราเนี่ย มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะหากเราเนี่ย มาปรับใช้โดยที่เราปรึกษาแพทย์ให้ดีเนี่ย ก็จะได้ผลดีตอบรับมาเนาะแต่ถ้าหากเอาไปใช้ในด้านที่แบบว่าไม่ปรึกษาแพทย์เนี่ย ก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยตรงเช่นกันนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับวัยรุ่นเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ